สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องสาระอ่ารถกันสักนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ เรามาพูดถึงอ่าแอดคุม นะครับ หรือแอดคิวนะครับ ที่ รถตักทุกคัน ต้องมีไม่ว่าจะรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ตามนะครับ แอดคิวคืออะไรนะครับ มันคือกระบอกเก็บไนโตรนะครับผม คือกระบอกเก็บไนโตรและซึ่งมีไดอะแฟรมคั่นกลาง ใช่ไหมท่านคิดอ่าเอา แท่งทรงกระบอกอันหนึ่งก็ได้อ่ะง่ายๆ ทรงกระบอกอ่ะเปรียบเปรียบเป็นขวดน้ำแล้วกัน แล้วมีไดอะแฟรมเนี่ยคั่นกลาง นะครับไดอะแฟรมคั่นกลางไว้นะครับ พอ รถเกิดสร้างการสร้างแรงดันไฮดรอลิกขึ้นมาปุ๊บ น้ำมันไฮดรอลิกก็จะเต็มอยู่ฝั่งซ้าย แล้วเนี่ย ไดอะแฟรมมันจะเก็บกักเก็บ คือไนโตรตรงเนี้ยคือมันจะ คือไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมันจะไปดันไดอะแฟรมนะเข้าใจไหมเออมันทำให้มีแรงดันเพิ่มขึ้น นะครับผมทำให้มีแรงดันเพิ่มขึ้น นะครับผมเพราะไนโตรตัวนี้นะครับ มันจะช่วย นะครับผม อ่าในรถของเรามีระบบเบรก ผมไม่ตักออกครับ อันตรายครับไม่เอา ผมไม่เอาครับไม่ได้ ก็ฮะ นั่นแหละครับผม อันตรายครับผมก็ให้ตักออกเหมือนกันไม่เอารถก็อย่างสูงเลย แล้วก็เกิดเนี่ยไปชนไฟแตกขึ้นมาอะไรขึ้นมามันคุ้มไหม มันไม่คุ้มนะครับเพราะผมต้องจ่ายเองกันหมดนะ เออเรื่องอะไรจะทำล่ะอ้าวเย็ดเคไม่ได้ไม่ได้อ่าเราคุยกันเรื่องแอดคิวกันต่อดีกว่านะครับ นั่นแหละครับไอกระบอกตรงนั้นนะครับมันจะมีอยู่ที่พวงมาลัยหนึ่งกระปุกใหญ่นะครับ เบรก เบรกมีอยู่หนึ่งกระปุกเหมือนกันนะครับผมแล้วแต่รถว่า ยังไงแล้วก็ ตรงหัวไฮดรอลิกกระบอกเลี้ยวอีกสองสองตัวนะก็คือระบบพวงมาลัยนั่นแหละนะก็อาจจะมีถึงสามตัวนะบางรุ่นนะ ตรงนี้ก็มันมันมันช่วยได้หลายอย่างนะครับทำให้พวงมาลัยเราเบาขึ้นนะครับผม ช่วยสร้างแรงดัน เพิ่มขึ้นทำให้หมุนได้ง่ายขึ้น นะครับผมง่ายๆหลักการการหลักการทำงานง่ายๆนะแต่มันจะมีประโยชน์ตอนไหนมากที่สุด ตอนเครื่องท่านดับครับ ตอนเครื่องท่านดับ บางครั้งเนี่ย รถบางรุ่นเนี่ยก็คือมันจะเป็นเบรกเป็นก้านกระเดื่องใช่ไหม parking brake parking brake เขาเรียก parking brake ใช่ไหม อ่า มันเป็นกระเดื่อง มันเป็นกระเดื่องไปกดเฟืองอะไรประมาณนั้นนะล็อกหัวเกียร์อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เขาอ่ะนะ แต่ทีนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีรถเราวิ่งได้ยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ เครื่องมันดับปุ๊บเนี่ย parking brake มันจะทำงาน automatic ทันทีคือป๊อกล็อกเลย นะครับ ล็อกเลยต้องต้องอธิบายกันให้เข้าใจก่อนตรงนี้ พอมันล็อกปุ๊บเนี่ย เกิดไอ้ก้านกระเดื่องเจ้ากรรมเนี่ยมันหักขึ้นมาเนี่ย ท่านก็ยังมี แอคคิว นะ แอคคิว เบรกเนี่ยก็คือ เวลาเครื่องดับปุ๊บเนี่ยรถที่มี แอคคิว เนี่ยมันจะเบรกได้อีกประมาณหกถึงเจ็ดครั้งนะครับผม หกถึงเจ็ดครั้งหรือแปดครั้งก็ได้แล้วแล้วแต่กระบอก แอคคิว เบรกว่าจะใหญ่จะเล็กแค่ไหน นะครับผม เหมือนกันนะครับพวงมาลัยก็เหมือนกันเวลาเครื่องดับปุ๊บท่านสามารถควบคุมพวงมาลัยได้อยู่ นะครับผมท่านสามารถควบคุมพวงมาลัยของท่านได้อยู่ นิดนึงเพื่อเอาไปจอดหรือหักหลบได้ นะครับผมถ้าเป็นรถสมัยอ่าสมัยเก่าๆที่เขาละเลยการการดู แอคคิว เนี่ยก็คือเวลาเครื่องท่านดับปุ๊บเนี่ยท่านจะทำอะไรไม่ได้เลย ได้อย่างเขียด สละเรือก็ไม่ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้น แอคคิว ถึงสำคัญตรงนี้ นะครับผม เราจะรู้ได้ไงว่า แอดคุมพวงมาลัยอ่ะแยกก่อนนะมีพวงมาลัยกับเบรกนะ แอดคุมพวงมาลัยมันหมดหนึ่ง พวงมาลัยท่านจะหนัก ขึ้นกว่าเดิม นะครับผมไม่ใช่หนักธรรมดาครับหนักหนักหนักจนเกินคำบรรยายอะครับ จอดอยู่เฉยๆนี่เลี้ยวไม่ได้นะครับต้อง อารมณ์เหมือนขับรถพวงมาลัย power รุ่น Mighty X เก่าๆที่ไม่มี power อันนั้นแหละครับแป๊ะใช่เลย นะครับกับวิธีสอง ดับเครื่องครับ ดับเครื่องแล้วท่านลองหมุนพวงมาลัยดูว่ามันมีเสียง ไหมเสียง ไหมเออถ้ามีเสียงชีตอ่ะแสดงว่าแอดแอดคุมท่านมีอยู่ แต่ถ้าไม่มีหือไม่มีอือเงียบปิ้งเออนะคือแอดคุมท่านหมดละอันนี้คือในพวงมาลัยนะ นั่นแหละครับ เตรียมตัวเสียตังค์นะครับในกรณีเบรกนะครับผมที่ชัดเจนที่สุดก็คือ เวลาเบรกไปเนี่ยมันจะหวงหวงมันจะหลุมหลวมอ่ะมันเหมือนจะติดแลไม่ติดแลเหมือนเบรกมีปัญหานะอะไรเหมือนพระอาการเหมือนอ่า เบรกถ้าเบรกหมดอ่ะเอออีหลอบนั่นแหละมันหวงหวงยังไงไม่รู้นะบอกไม่ถูกนะครับ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ท่านก็เลยต้องแบบ
พันสามสองร้อย
อ่านั่นแหละครับเบรกหวงหวงแล้วก็ เวลาท่านเบรกนะอันนี้ผมอันนี้คือแอดคิวมันหมดแล้วนะเห็นไหมไฟมันขึ้นเห็นไหม เห็นไหมแต่พอแรงดันมาปุ๊บไฟมันก็ดับเห็นไหม นี่คือแอดคิวมันหมดนะครับแอดคิวคือมันช่วยตรงนี้ไง ช่วยเผื่อเออแรงดันอะไรเนี่ยมันไม่พอมันก็ช่วยตรงนี้ได้ ใช่ไหมครับ ตามหลักเนี่ยถ้ารถที่สมบูรณ์นะครับคือเหยียบ เหยียบต่อให้เหยียบเบรกอะไรแค่ไหนเนี่ย ไฟมันก็จะไม่ขึ้นนะ ไฟจะไม่ขึ้นก็คือมันจะดังชี้ชี้ตรงเท้าเราเนี่ยปกติเราจะรู้แล้วมีแรงดันสู้เท้าเรามานะครับก็คือ แอส คิว คือมีสมบูรณ์นะครับ แต่ในกรณีเนี่ย แอส คิว ไม่สมบูรณ์นะครับมันจะเป็นแบบนี้อาการเลยนะ โอเค แล้วก็มีวิธีที่สองในการตรวจเช็ค วิ่งวิ่งวิ่งมานะครับผมถ้าก็จอดเฉยๆนะ จอดเลยนะจอดปุ๊บแล้วดับเครื่องครับแล้วท่านลองเหยียบเบรกดู ถ้ามันมีแรงดันสู้เท้ามาเนี่ย อ่าเหมือนเหยียบเบรกปกติเราเนี่ยเหมือนเหยียบเบรกปกติเราเนี่ย เกินหกครั้งขึ้นไปที่เราเหยียบเนี่ยคือ แอส คิว มี แต่ถ้า น้อยกว่าหกครั้ง ลงมาเนี่ย คือ แอส คิว ท่านลาโลกไปแล้วนะครับผมคือเราต้องเปลี่ยน นะครับผม มันเป็นอย่างนั้นวิธีการตรวจเช็คนะครับผม สี่ครั้งก็ได้ห้าครั้งก็ได้ถือถือว่ามันมีอยู่อะนะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า นะครับผม แต่ตามมาตรฐานเขาว่าหกครั้งสี่ครั้งแล้วแต่เขาอะนะแล้วแต่อีกทีนึงแต่นี่เป็นวิธีชาวบ้านชาวบ้านที่คนขับเราจะควรจะ ควรจะแนะนำนะครับผม ช่างก็เหมือนหมอครับผมก็ต้องถามอาการคนไข้ใช่ไหมว่าเป็นอะไรแล้วก็จะได้วินิจฉัยถูกใช่ไหม ก็เป็นแบบนั้นก็คันนี้ก็แก้พวงมาลัยหนักกับเบรกไม่ค่อยดีมาหลายครั้งมากนะครับตอนนี้แต่คือเขาแก้ไม่ตรงจุด นะครับผมคือเขาก็อาจจะตรงจุดนั่นแหละบางทีปั๊มมันอาจจะไม่มีแรงดันใช่ไหมแต่พอซ่อมปั๊มซ่อมอะไรปุ๊บเนี่ย คือท่านบางท่านก็อาจจะลืมมองตรงนี้ไปนะครับช่าง ช่างบางท่านผมไม่ได้ว่านะ คืออาจจะ อาจจะนี้ดีกว่า นะครับผมอาจจะลืม นะครับผมอาจจะลืม ก็เราไม่ได้ว่าให้ใครแต่ว่าแล้วก็อยู่ที่งบของลูกค้าว่าจะซ่อมยังไงด้วยอันนี้อันนี้อย่างหนึ่งนะเออ นั่นแหละครับ แล้วก็มีเรื่องโอ้สเปเหระครับอีกเยอะที่คุยกันเรื่องการดูแลนะ การดูแลรถนะครับผม อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังก็ในกรณีที่เป็นฮิตาชินะ ฮิตาชิเนี่ยเวลาแอดคิวเบรกหมดเนี่ยครับเขาจะร้อง นะครับตีด นะครับผมตีดเหยียบเบรกก็ร้องตีดเหยียบเบรกก็ร้องตีดอันนั้นคือไดอะแฟรมเริ่มรั่วละ เหยียบเบรกก็ร้องเหยียบเบรกก็ร้องนะแต่ถ้าในกรณีที่มันรั่วหรือไดอะแฟรมเนี่ยคือแอดคิวมันรั่วหมดแล้วเนี่ย รั่วหมดเรียบร้อยแล้วนะ คือเขาจะร้องค้างเลยครับ เขาจะร้องตี๊ดยาวๆน่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากนะ นะครับผม แล้วก็เบรกท่านจะโหวงๆอ่า นั่นแหละ ใช่เลย เต็มตีนนั่นนะครับ ถ้ามี ฮิตาชินะ แล้วก็ ถ้าแอดคิวมันหมดเนี่ย มันมีอยู่สองสาเหตุก็คือของฮิตาชินะ แอดคิวหมดนะครับ แล้วก็ไอ้ body อ่าเขาเรียกว่า body เบรกนะครับ ไอ้ลูกละเกือบแสนนะนะครับ เออนะไอ้ body เบรกลูกโง่ๆอยู่ข้างล่างนั่นนะอยู่ติดกับแอดคิวนั่นนะเออ นั่นแหละ ไอ้ลูกนั่นแหละ นั่นเลย ปั๊มลูกน้อยๆนะครับ ศูนย์รวมจ่ายแบบน้ำมันนะตรงนั้นแหละ นั่นแหละครับ ลูกเป็นแสน คือมันทำมาจากอลูมิเนียมใช่ไหมพอพอมันอยู่กับแรงดันมากๆเนี่ย คือลูกสูบมันรั่วหากันใช่ไหมล่ะ พอมันรั่วหากันปุ๊บก็แรงดันทำให้เกิดแรงดันไหลย้อนหรือว่าอะไรของเขาไม่รู้นะ คือ คือผมไม่รู้ศัพท์ทางเทคนิคอะเนาะ มันก็เลยเจ๊งนะครับผม นั่นแหละครับ ก็มีจะฝากกันไว้วันนี้แค่นี้เป็นสาระนะ ก็คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับ คอมเมนต์อย่างสุภาพถามกันได้อะไรกันได้ แบ่งปันกันได้ถ้าผมพูดไม่ไม่ถูกพูดอะไรไปก็แบ่งปันกันได้นะครับ แบ่งปันกันได้บางทีผมก็ผมไม่ได้รู้คนเดียวนะ เออ บางทีผมก็โง่หลาย ๆ เรื่องเหมือนกันนะครับ ท่านที่มีประสบการณ์มากกว่าอะไรมากกว่า ก็ก็แนะนำกันได้นะครับผม แนะนำกันได้นะครับผม ถ้าผมให้ข้อมูลผิดอะไรผิดช่วยแก้ผมหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ